นี่ก็เป็นบ้านหนองหลวงครับ ตรงนี้ก็ก่อนถึงวัดประมาณสองร้อยเมตรครับ คืนนี้หลวงตาก็จะจำวัดอยู่ที่นี่แหละ ขบวนหลวงตาใกล้มาถึงแล้วครับ กู้ภัยเดินเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วครับเนี่ย เดินจัดระเบียบ จะให้หลวงตาได้เดินสะดวกหน่อย ตรงนี้บ้านหนองหลวงครับ ก่อนถึงวัดประมาณสองร้อยเมตร ฝั่งซ้ายมือครับฝั่งมาจาก ช่องจอม เนาะพวกกู้ภัยเต็มเลยเนาะ
มาแล้วครับมาแล้ว
เตรียมหนี หลวงปู่บุญชื่น ท่านกำลังทำพิธีเคาะ คืนนี้ท่านก็จำวัดอยู่ที่นี่แหละ
ไม่ต้องก้มแรงไม่ต้องก้มแรงพี่
ไม่ต้องก้มต่ำหนูไม่ต้องก้มต่ำลูกแม่ไม่ต้องก้มนะแม่นะ
โอ้หลวงตาเดินไวมากครับ
เดินไวจริงผมวิ่งตามจนเหนื่อยเลย เดินนะเดินนะ
นี่นี่มีคนตามนะถ้าถ้าไม่มีคนตามเนี่ยแกเดินหายแล้วดิ
ผมงงเลยนี่ เดินวิ่งจนหอบแล้วเนี่ยผมหอบเลยจากผมเดินล็อก
จอดรถยนต์น่ะ แกเดินไวมากครับ จอดญาติโยมอยู่ข้างถนนเต็มเลยแกยังเดิน จะถึงหน้าวัดแล้วครับ ฝั่งที่ไฟแวบๆข้างหน้าก็คือวัดหนองหลวง แล้วแกก็จะเข้าจำวัดที่นี่ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาร่วมทำบุญ แค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ